เฮ้ย มึงว่ารายการเนี้ยยากไหมตั้งแต่ทำมา
มันยากเพราะบางทีอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราก็ทำมาแบบด้วยความตั้งใจรอว่าเมื่อไหร่จะมีคนแบบเข้ามาสนับสนุนสักที
อืม อย่าว่าแต่รอเลยนะยอดวิวนี่มันกว่าจะถึงหมื่นทำไมมันช้ากว่าดีทอกวะ
เขาไม่อยากกินกันหรอไม่ชอบเขาไม่ชอบกินกันหรอ
ฮะ หรือว่าเขาไม่ชอบดูสไตล์การกินแบบเก่าๆของเราวะเราต้องกิน
เขาอยากดูแบบไหน
กูก็ไม่รู้
เราลองแบบใหม่ๆดูไหม
คนเรามันจะแดกได้สักกี่แบบอ่ะมันก็กินแบบกินน่ะมันก็คือกินน่ะก็คนกินน่ะ
เขาบอกว่าต้องพูดบ้างเวลากิน
แต่รายการกินห้ามพูด
ที่เห็นในคอมเมนต์ เราเปลี่ยนชื่อรายการไหม
เอางี้ไหม ว่ากินพูดบ้าง
เออกินแล้วก็พูดหน่อยนิดหน่อยก็ยังดีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็คือว่าถ้าเราไม่มีอาหารอยู่ในปากเราก็พูดอยู่แล้วไงแต่เราต้องเคี้ยวให้หมดปากก่อนไงเราถึงจะคุยกัน
เออมันคือกติกาไงเพราะนี่คือรายการแม่สอนว่ากินห้ามพูด
โอเค
เออ
อ่ะคุณลูกค้าก็เข้าได้แล้วนะไอ้ถ้าลูกค้าเข้าอ่ะปุ๊บเนี่ยยอดวิวจะขึ้นทันทีเพราะเงินลูกค้ามาปุ๊บกูก็บูต
ก็จริง
ถูกไหมล่ะ
อันนี้ก็เถียงไม่ได้
เออกูก็บูตอยู่แล้วไงทีเนี้ยลูกค้าก็เข้ามาได้เลย
เถียงไม่ได้อยู่ดี
นี่คือว่าไม่ใช่ร้านอาหารส่งมานะ
ทำเอง
ทำเองนะงบหมด
คุณพี่ตั้มทีมงานและเอ่อคุณภรรยา
อืม คุณภรรยาเขาทำ
ทำมาให้เลยเนี่ย
นี่คือเมี่ยงหมูสามชั้นปลาทูและกุ้ง
เอ้ย
มันก็ดูยิ่งใหญ่นะ
นี่นี่ทำขายด้วยไหมครับ นี่คือทำแบบว่าเอามาให้กินเฉยๆเลย เฮ้ย
อืม
เอาเดี๋ยวที่บ้านกินแบบนี้ด้วยโอ้ย
อ๋อที่บ้านกินใส่เมี่ยง
และนี่คือน้ำจิ้มที่พี่ตั้มคุณจะนำเสนอ
โอ้โหรู้เลยว่า ถ้าตำหยาบขนาดนี้คนตำหยาบขนาดไหน กูดูเนี่ยกูดูเนี่ยอย่างเงี้ยดูดีเห็นไหม ทีเนี้ยคนตำเนี่ยกูเห็นแล้วโอ้โหเนี่ยคนตำต้องหยาบพอๆกับน้ำน้ำจิ้มเลยอ่ะ เออเออเออดีดีดีอ่ะอ่ะอ่ะ
เออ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 อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเรามา รีวิวรสชาติกันเผื่อว่าอนาคตคุณพี่เขาจะเปิดร้าน
ได้ ได้
เริ่มเลยนะหิวแล้ว หัวปลาทูนี่ของดีมากนะอันไหนหวาน
อันอันเนี้ยอันนี้คือครบแต่อันเนี้ยคือเค็มเปรี้ยวเค็มเปรี้ยวเผ็ดเลยอันเนี้ย
อ่าอันนี้ครบ
อันนี้คือถ้าเกิดคนคนเมาแฮงก์มาเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เหรอ
เอออันนี้คือของมึงเลย
แต่หัวปลาทูแม่งเค็มอยู่แล้วไงกูต้องจิ้มมันหวานก่อนไง เนี่ยมึงมึงกินมึงไม่ได้เดารสชาติของวัตถุดิบอีกแล้วอะ
เรื่องมาก เรื่องมาก
อืม หืม ปลาทูทอดนานนะ
มึงอย่ากี้เอ้ยอย่าพูด
อืม อืม
คอมโบไหม คอมโบ
ติดงวงเหรอ
งวงฟาดเลย
ไม่ให้กูเกิดเลยมั้งมือบังหน้าบังอะไรเงี้ย ไม่ให้กู ออกทีวีเลยมั้งกล้องเกิ้ง
YouTube ค่ะ
กูถึงว่าดิยอดไม่ค่อยขึ้นนะคนไม่ค่อยเห็นหน้ากูไงงวงมึงบัง
อืม
เนาะ มึงกินยาความดันยังอ่ะ
ลืมกินยาความดัน
เดี๋ยวก็ขึ้นนะเนี่ยมันหมูทั้งนั้นเนี่ย
ลืมเลย โอ้ย
อืม นี่เนี่ยเขาเรียกหมูสามชั้น ที่มึงกินแต่ชั้นเดียว นี่หมูสามชั้นตรงนี้
ไม่งั้น
อืม อืม
คือมันนุ่มนะ แต่มันยังมี texture ให้มันแบบ เนาะแงะเนาะแงะอยู่อะเข้าใจเสียงเนาะแงะไหม เข้าใจเสียงจุ๊บจิ๊บจับไหม
อืม
เป็นเสียงไง แล้วพอเป็นพิธีกรดังก็ไม่คุยด้วยแล้วเดี๋ยวนี้ มองข้ามกันไปเลยทำรายการกันมากี่พีแล้วไม่รู้แต่มองข้ามกันไปแล้วตอนนี้ ไม่คุยด้วยแล้ว ห่างเหิน เหนื่อยใจว่ะ ไม่ใช่เรื่องมึงนะเรื่องหมอ ขอมจิ้ม
ตอนเนี้ย กูแยกไม่ออกว่ากูอิ่มหรือว่ากูดัน หึ
อีกดีไหม
หึ
อีกดีไหม
มึงกินเลย
ไหนๆก็มียาอยู่แล้วเนาะ
เออไม่เป็นหรอกความดันนะถ้ามึงเป็นมึงตายไปแล้ว
อืม อืม อืม
หน้าตามึงฟินนะปกติเวลาผักพวกนี้มึงจะผสมกับลำใช่ไหม ไอ้พวกกันมากันอย่างนี้มันไม่ค่อยคุ้น ใช่ไหม
ไม่ใช่หมูค่ะคน เราไปกินลำทำไมที่อะไร
ก็กูเห็นว่าผักเห็นผักกันนึกถึงเลยไง
อืมเพราะว่าตอนนั้นมันกินเป็นหญ้าเนาะ
ตับตับตับ
เป็นแบบกินเป็นหญ้าเป็นทุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ไม่ค่อยได้กินเป็นแบบ เป็นยอดยอดเด็ดๆมาอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหม
ไม่เคยยอมแพ้กูเลย ต้องสวนกลับ
อร่อยอ่ะ
รู้รู้กูมองออก
แล้วชมไม่ได้เลย
หืม
ถ้ากินแล้วจะพูดจะชมอะไรก็ไม่ได้เลย
ไม่กูก็ไม่ได้ว่าอะไรไงกูว่าโอเครู้มึงพูดเยอะมากเลยนะระหว่างที่มึงเคี้ยวเนี่ย ไม่มีมารยาทนะครับแบบเนี้ย คือการเคี้ยวอยู่ในปากไม่ควรพูดถึงทำรายการกินห้ามพูดเวลาจะพูดต้องเคี้ยวให้หมดปากก่อนเหมือนคุณพ่อคุณแม่ได้สอนเอาไว้
อืมอืม
นั่นแล้วก็อย่าไม่ต้องพูด สิ่งแรกที่อยากให้เข้าเลยคืออะไรรู้ป่ะ ลูกค้า
คือ
มาจิ้มฟัน
เขาจะซื้อ พี อาร์ ทำเหี้ยอะไรนะไม้จิ้มฟันอ่ะ มึงเคยเห็นเหรอในรายการ YouTube อื่นมีแบบ
ไหมขัดฟัน
โฆษณาไม้จิ้มฟัน
ไหมขัดฟัน ทำไมอ่ะออโลเอ ทำไมอ่ะ
เลยเปลี่ยน
เออก็ไม่รู้อ่ะคนนี้กูอ่อนอ่อยให้ไงออโลเอไหมขัดฟันเข้าได้
เข้าได้ อืม
น้ำยาบ้วน
ซิสเทมโมได้เข้าได้
ก็เข้าได้
แปรงสีฟัน
อืม
ซิสเทมโมได้
เออได้หมด
ได้
คอนกรีต
อันนี้คือยาสีฟัน
ยาสีฟันคอนกรีต ทำไมอ่ะ ยาสีฟันคอนกรีตก็เข้ามาได้ แปรงสีฟันคอนกรีตกูก็แปรงให้กินเสร็จแล้วอุ้ยผักติดกูก็ไปบ้วนปากว่าสดชื่นเนี่ยกูทำได้
สดชื่นได้หรือว่าจะร้านอาหารก็เข้าได้ปะ
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยรถกดได้แล้วต้องเข้าแล้วเนี่ยมาถึงว่าเอ้ยอุ้ยกดนั่นเฟอ
ต้องใช้อีนะ
อีโน่น อีนั่นอีนี่ได้หมด อืม ต่อไปเนี่ยเรากำลังคิดว่าเราจะไม่ซื้ออาหารแล้ว เราจะให้คุณตั้มเขาทำแล้ว
เนาะเราเลือกเมนูแล้วส่งให้เขาเลยเขาทำ
เพื่อ เพื่อเออเปิดน้ำตาล
น้ำตาลตาน้ำปลาตาตึกประแมดน้ำตาลตา
น้ำปลาเข้า ได้
ที่พะโล
พี่พะโล
เข้าได้แล้วเด้อ คนดูด้วยเข้าได้แล้ว
เอ้า คนดูอ่ะ เขาไปดูพวกอะไรกันอยู่วะ ทำไมเขาไม่มาดูเราวะ
เออเออทำไมรายการกิน
กูว่าเขายังมองไม่เห็นเราแต่เมื่อไหร่เรามีลูกค้าปุ๊บกูบูทเลย
มันก็คือเป็นการเริ่มต้นให้เขาเห็น
แต่ช่องผมออร์แกนิกนะทุกคนไม่ได้มีบูทนะ เนี่ย
รอรอรออยู่รออยู่รออยู่
โอเค ปิดรายการดิ
ก็ถ้าเกิดว่า อยากจะช่วยร่วมสนับสนุนนะครับให้คนแฮงก์นะครับหายแฮงก์ได้นะฮะเราก็เข้ามาดูกันเยอะๆเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตั้มที่เมามาสองวันแล้วนะครับยังไม่หายเดี๋ยววันนี้น่าจะไปถอนที่ไหน
อืม ครับ มึงก็พูดเดี๋ยวคนเขาก็เชื่อว่าจริงไอ้เหี้ย
แต่ไม่จริง
อืม มึงก็พูดให้คนเขาคิดว่าไอ้ตั้มขี้เมากู
แล้วไปไหนมา
กูก็ไปเที่ยว
เที่ยว
เออไปพักผ่อน
น้ำตก
vacation
vacation
yeah น้ำตก
แล้วมีดื่มไหมมีดื่มดื่มอะไรอย่างงี้ไหม
อ้าวอีสัตว์ไม่ดื่มกูจะอยู่ยังไงกับชีวิตอะ หนู
เป็นน้ำเปล่าเป็นอะไรอย่างงี้หรอ
ใช่ น้ำเปล่าอยู่แล้ว เหล้าน้ำ
โอเค
ปิดสักทีเถอะรายการมึงจะเอาอันไหนถึงไหนเนี่ย
นี่คือแม่สอนว่ากินห้ามพูด อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ว่า
เออแต่พี่ตั้มมันทำอร่อยว่ะ
อร่อยจริงๆอันเนี้ยพี่ตั้มมาทำขายอ่ะ บอกลงไปได้เลยนะว่าจะขายที่ไหนมีไหมมีไหม ทำไหม
เอางี้ไหมครั้งหน้า ครั้งหน้าเราทำงี้ไหมแบบว่า
ทำอาหารมาล่อเหรอ
มาพี่ตั้มก็ไปถ่ายเก็บฟุตทำอาหารไว้แล้วก็มาผึ่งปึ้งก็จะได้อ่อยลูกค้าไง
เพื่อนเออได้เห็นว่าให้แบบว่าจริงๆหัวเทปเราสามารถบุกไปที่ร้านก็ได้หรือว่าโปรโมทได้เออ
อ่อยลูกค้าไง บุก หรือว่าพี่ตั้มทำก็ได้ว่าเนี่ยวันนี้ผมจะทำอันนี้ให้สองคนนี้มันกินครับปึ้ง
ปึ้ม
มาแม่สอนว่ากินห้ามพูดมาถึงปุ๊บ
มาถึงปุ๊บก็คือเราก็
เพื่อน้ำปลาเข้าใช่ไหมล่ะ
บางทีเขานึกช่องทางไม่ออกมันจะเข้ายังไงไงเออนี่เดี๋ยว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 เพิ่มเพิ่มหัวเทปเข้าไปแต่วันนี้ก็คือว่าหมดแค่นี้ก่อนเทปหน้าค่อยว่ากันว่าจะเอายังไงนะครับ
เออ ดีนะ ปิดให้ปิดให้คมคมรายการอะ
แม่สมบัติ ไปสอนให้หน่อยดิพิธีกรมือหนึ่งของของช่องวัน
ไม่ไม่ไม่ ไม่สอน
ถ้าไม่นับพี่เกลือ
ปิดให้คมปิดให้คมคม ไม่
ถ้าไม่นับพี่เกลือพี่แฟรงค์ถ้าไม่นับ
ไปไปซะ เจอกัน อี พี หน้าทุกคน
ปิดดิปิด
เจอกันเวลาแบบเอาละทุกคนเจอกันอีปิดกล้องกลาง
ยังไง เมื่อเมื่อกี้มึงมองกล้องไหน นี่ต้องให้เขาชี้นะมึงถึงมองกล้องกลางโอ้โห
no อีสัตว์แต่ทีวี no แต่ว่ามึงไม่เป็นอาต่อยเลย
นี่คือพิธีกร มึงจะมาสอนกูแต่มึงโอ้โหมองหน้าคนอื่นเลยมึงไม่มองกล้องกลาง
no กัน มึงฟังก่อนสิ
มึงต้องเข้ากล้องกลางดินี่มึงต้องบอกกล้องกลางว่า อี พี หน้าเจอกับใครอะไรยังไง
กลางค่อยตัดมาขอบคุณครับ
มึงมองอะไรเอ่ยเมื่อกี้
ก็กลางค่อยมาขอบคุณครับครับ
โอ้โห พิธีกรมืออาชีพอะไรเอ่ย
มึงเคยเห็นอาต่อยไหมเอาละคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามกันได้สำหรับ อี พี หน้ากินห้ามพูดและในวันนี้สวัสดีครับกว้าง
มึงต้องรอให้เขาโบกเมื่อกี้เขาโบกก่อน เลอะคือกล้องคือสุดท้ายรับแค่สวัสดีครับเลย
ใช่กว้างก็คือรับสองแต่ว่าจังหวะจากเจาะเนี่ยฝากให้กูเป็นคนฝากไง กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
เฮ้ย
ตามมาได้นะฮะกดที่นี่เลยนะครับนี่ติดตามรายการกินห้ามพูด
คนเดียวเลยไม่เผื่อกูเลย
อีพี หน้า และนี่กูก็สวัสดีครับ
รายการมีกี่คน
สวัสดีครับก็
รายการมีกี่คน
มึงไม่เป็น มึงไปดูอาต่อยไป ไอสัตว์ที่เขาพากการ์ตูนช่องเก้าอ่ะ อุ้ย